นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อันการเล่น เต้นรำ ทำเหมือนบ้า บ้างแก้ผ้าย่างเยาะ หัวเราะร่า ทำเหมือนเด็กทารกหกเดือนกว่า บางครั้งหา เคาะกระมังเสียงดังลั่น ขอเจริญสุขเจริญธรรม บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้มานั่งตากอากาศ ชมท้องฟ้า อากาศปลอดโปร่ง ลมพัดมาเย็นสบาย เลยถือโอกาสพูดธรรมะ ให้บรรดาผู้ที่สนใจ ผู้ที่เล่นเฟซเล่นไลน์ หรือเข้าดู ยูทูบ ผู้ที่สนใจ มักจะฟังธรรมะ ผู้ที่ไม่สนใจ ก็ไปสิ่งที่ชอบ จะไปดูสิ่งนั้น บางคนชอบดูการละเล่นเต้นรำ บางคนชอบดูหนังดูละคร บางคนชอบเขียนคติพจน์ โพสต์ธรรมะ ให้บรรดาเพื่อนได้อ่าน เป็นเรื่องของแต่ละคน ชอบต่างกัน บางคนชอบเล่น เล่นเกมเพื่อเอาแต้ม เมื่อได้แต้มเยอะ ก็ไปแลกเป็นเงิน เห็นเด็กๆเล่นเกม หรือเล่นไพ่เกม เมื่อชนะได้แต้มมาก ไปแลกเอาเงิน สมัยนี้เป็นอย่างนี้ ไม่เหมือนสมัยก่อนโน้น การละเล่นต่างๆที่ชาวบ้านเขาเล่น จะเล่นหน้าสงกรานต์หรือปีใหม่ จะนัดกันไปเล่น เช่นเล่นมอญซ่อนผ้า เล่นตี เล่นตากระเติง เล่นหมากเก็บ เล่นโป้ก้อย เมื่อสามสิบสี่สิบปีจะเล่นอย่างนี้ จะเป็นกีฬาอะไร ผู้ที่ชอบออกกำลัง จะเล่นฟุตบอล เล่นกระโดดไกล เล่นเตะตะกร้อเป็นทีม วิ่งกันตอนเย็นทุกวันได้ออกกำลังกายไปด้วย เมื่อออกกำลังกายจะแข็งแรง บางครั้งมีงานกินเลี้ยง มีวงดนตรีมาเล่น เช่นเต้นบนร้าน ผู้ที่ชอบร้อง จะร้องไปเต้นไป เป็นวันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันร้องกันเต้นอย่างนี้ ถือว่าเป็นตามยุคตามสมัย ที่มีความสนุกสนาน บางครั้งเต้นอยู่ข้างล่าง เต้นลืมตายก็มี เหมือนกับนกกระเด้าดินกระเด้าเดิน เมื่อได้กินดีกรีเข้าไป เหมือนผีเข้าเจ้าสิง เต้นได้ทั้งวัน สมัยนี้เขาเอาขึ้นเฟซขึ้นไลน์ให้ผู้คนได้ดูการเต้นต่างๆ พวกที่ชอบเต้น บางครั้งก็ขึ้นต้นไม้เต้น หรือปีนเสาเต้น เป็นท่าเต้นที่แปลกๆ เมื่อคนได้เห็น ก็จะหัวเราะชอบใจ การแสดงออกของผู้ที่ดื่มดีกรีแล้วก็เต้นให้ดู คนที่ดูชอบอกชอบใจ หัวเราะราทั้งที่คนทำเขาได้เงิน แต่คนดูได้หัวเราะอาจจะได้ดื่มดีกรีกับเขาด้วย เมื่อรวมวงไปแล้ว ก็จะไม่มียางอาย เต้นได้ทุกท่า เขาบอกให้เต้นท่าไหน จะถอดเสื้อผ้าเต้น ก็ทำได้ คนสมัยนี้ทำได้ทุกอย่าง ถือว่าไม่มียางอาย เขาจะเชียร์ให้เต้นท่าไหน ก็เต้นได้ทั้งนั้น เมื่อเต้นไป ก็จะมาดูคลิปที่เต้นนั้น อาจจะมีความละอาย เราทำได้อย่างไร เหมือนทารกที่ทำกัน อาจจะคิดไปอย่างนี้ ก็เพราะเมานั่นเอง เมื่อวงดนตรีไม่เร้าใจ ก็จะวิ่งไปหาการะมังมาเคาะเป็นจังหวะ เมื่อเคาะเป็นจังหวะตามที่ตัวต้องการ ฮึกเหิมเต้นลืมตายไป ทั้งเคาะทั้งเต้น กองเชียร์ก็ส่งเสริม เป็นกำลังใจ คนเต้นก็เต้นไปกันใหญ่ เมื่อเต้นเสร็จคนที่ถ่ายคลิปเอาขึ้นไปโพสต์ คนมาเข้าดู มียอดเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน คนที่ส่งไปก็ได้เงิน ส่วนคนที่เต้นนี่ บางครั้งอาจจะเสียชื่อเสียง เขามักจะถามว่าลูกคนใด เต้นอย่างนี้ไม่อายฟ้าอายดินหรืออย่างไร จะดังไปในทางดี หรือจะดังไปในทางเสียชื่อเสียงของวงตระกูลคิดเอาก็แล้วกัน สมัยก่อนไม่ได้เล่นกันอย่างนี้ ไม่มีเครื่องมอมเมากัน เล่นอย่างหน้าแจ้งแจ้ง เล่นกันแบบหน้าตาสดชื่นแจ่มใส เช่นเล่นร้องรำทำเพลงแก้กัน เพลงอีเซล บ้านนอกคอกนา เมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์ จะเล่นกันเป็นเดือนเดือน เพราะสมัยนั้นเศรษฐกิจไม่รัดตัวเหมือนทุกวันนี้ เมื่อถึงเวลาช่วงเย็นๆ ก็จะเชิญชวนกันไปเล่น บ้านโน้นบ้านนี่ ไปจนถึงตรุษสงกรานต์เลย เมื่อลงทำนาก็เลิกเล่น สมัยก่อนเล่นเพลงฉ่อยเพลงอีเซล จัดกันเป็นกลุ่ม กลุ่มฝ่ายหญิงส่วนหนึ่ง กลุ่มฝ่ายชายส่วนหนึ่ง ต้องใช้สติปัญญา ร้องแก้กัน คนไหนแก้ไม่ได้ ให้คนอื่นมาแก้แทน หรือเล่นเหนื่อยจะผลัดเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่น ครั้งหนึ่งสมัยเป็นเด็กเล่นกระโดดไกลกัน ผู้ใหญ่ผู้แก่ผู้เฒ่า มาดูลูกหลานเล่นอะไรกัน แกอยากจะดู นั่งดูข้างๆ ก็พากันกระโดดไกล ว่าใครจะกระโดดไกลกว่ากัน มีเด็กคนหนึ่งที่เป็นคนพิเรนพิเรนหน่อย ช่องที่เขาให้กระโดดไม่กระโดด ดันไปกระโดดข้ามหัวผู้แก่ผู้เฒ่า ที่นั่งดู ผู้แก่ผู้เฒ่าเห็นเด็กกระโดดข้ามอย่างนั้น แกก็โมโห ร้องด่าว่า มึงเป็นลูกผู้ใด กระโดดความหน้าความตากู พ่อแม่มึงชื่ออีหยัง บ่ได้สั่งบ่ได้สอนตี แกพูดอย่างนี้ ไปในเชิงสั่งสอนลูกหลานที่อยู่ข้างๆด้วย ส่วนคนที่กระโดดข้ามหัวแก แทนที่จะมีความสำนึกผิด ที่ได้ทำบาปไป กลับเดินมาหาแก แล้วชี้หน้าชี้ตาแก เด็กที่ไม่มีมารยาท มักจะเถียงผู้ใหญ่ไม้สูงอย่างนี้ แกโมโหสุดขีด ด่าไม่ยั้ง เลยเลิกเล่นกัน เพราะว่าเด็กคนนั้น ทำให้การละเล่นวงแตก นี่เป็นเด็กสมัยก่อน ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าที่ควร เป็นสันดานนิสัยของแต่ละคน หรือเด็กไม่ได้อบรม บ่มเพาะนิสัย ให้ประพฤติปฏิบัติต่อผู้ใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้ ก็ทำกิริยาอาการต่อผู้ใหญ่ บางครั้งพ่อแม่ ผู้ที่เลี้ยงดูมา มิได้สั่งสอน เท่าที่ควร แม้แต่เข้าโรงเรียน ครูบาอาจารย์ก็ไม่สั่งสอน หรือบางครั้งสั่งสอน แต่เด็กไม่ได้เอาหูฟัง ที่จะไปประพฤติปฏิบัติเรื่องคุณงามความดี อันนี้มันก็เป็นของเด็กแต่ละคน หรือไม่อย่างนั้น ผู้ใหญ่เล่นเอาเปรียบเด็ก ไม่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่เด็ก เล่นอะไรไม่อยากให้เด็กชนะผู้ใหญ่ เอาเปรียบเด็กๆอยู่ตลอด เด็กก็เอาความคิดอันนี้มาฝังใจ โดยที่ไม่เชื่อผู้ใหญ่ ไม่ทำตามผู้ใหญ่ เพราะเด็กได้ถูกกระทำเรื่องที่ไม่ดี เอาการกระทำของผู้ใหญ่ มาเป็นบทเรียนแล้วไปกระทำต่อผู้ใหญ่หรือต่อรุ่นราวคราวเดียวกัน อันนี้ก็อาจจะเป็นได้เหมือนกัน เรื่องพฤติกรรมของเด็ก เด็กเป็นผ้าขาว จะวาดจะเขียนอะไรลงไป เด็กจะเป็นไปตาม จิตใจของเด็กเปรียบเหมือนผ้าขาว ถ้าเขียนอะไรลงไป เด็กก็จะทำตามที่เขียนได้วาดลงไปนั่นเอง มีผู้ใหญ่ที่สอนเด็กๆไปในทางถูกทางต้อง เคยเห็นเขาสอนลูกสอนหลาน ลูกเขาจะอยู่ในระเบียบ มิได้โต้เถียงพ่อแม่ ลูกลูกคนไหน เล่นลูกแก้ว เล่นยางระวงบาง หรือเล่นเอาลูกแก้ว เมื่อเห็นลูกไปเล่นได้เข้ามา จะสั่งสอนว่า อย่าไปเล่นการพนันขันต่อ เพื่อเอาสิ่งของของใครมา มันจะเสียนิสัย เมื่อเติบใหญ่ไปภาคหน้า จะเล่นการพนัน เอาเงินเอาทอง เอาบ้านเอาช่อง แล้วจะทำให้เป็นคนที่ทำงานทำการไม่ติด จะหาวิธีไปเล่นเป็นประจำ เมื่อเสียมาจะขายข้าวขายของ ขายบ้านขายช่องเอาไปเล่น ผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม สอนลูกๆเขาไปเล่นได้อะไรมา ให้เอาไปคืนคนคนนั้นเสีย เดี๋ยวนี้แกยังมีชีวิตอยู่ ลูกของเขาดีทุกคน ตั้งแต่หัวโปถึงหางแถว มีแต่อยู่ในศีลในธรรม ใครจะมาเป็นลูกเขยลูกสะใภ้ได้แต่คนดีๆ เข้ามาในครอบครัวของเขา ไม่เหมือนผู้ที่คดโกง เอาของเขามา หรือจะเป็นผู้ กินเหล้าเล่นการพนัน เมื่อมีลูกสาวลูกชาย ลูกเขยลูกสะใภ้ ก็จะอีห้อเดียวกัน คือหมายความว่าเกรดเดียวกัน เข้ามาสู่ครอบครัว แล้วประพฤติปฏิบัติคล้ายกัน ผู้ใดเผลอไม่ได้ ไม่ว่าของอะไร จะเอารัดเอาเปรียบ แทนที่จะสามัคคีกัน ไม่มี มีแต่เอารัดเอาเปรียบกัน ถือเราถือเขา อันนี้จะเห็นเป็นประจำ ก็เปรียบเสมือนรถ ถ้ารถอีซูซุ ก็ต้องเอาอะไร ของสุสุมาใส่ ถ้ารถโตโยต้าก็ต้องเอาอะไร ยี่ห้อของรถโตโยต้ามาใส่ หมายความว่า เช่นพ่อแม่ยี่ห้อไหน มักจะได้ลูกเขยลูกสะใภ้ยี่ห้อนั้น สังเกตดูก็แล้วกัน ส่วนมากก็มักจะเป็นไปตามการกระทำของพ่อของแม่แต่ละคน ถ้าจะผิดก็ผิดไม่มาก อันนี้พูดถึงเรื่องยี่ห้อ แต่คนสมัยนี้ พูดถึงเรื่องการละเล่น ไม่ค่อยจะมีไหวพริบ การละเล่นไม่ได้ฝึกสมอง ฝึกปัญญาเหมือนสมัยก่อน สมัยนี้ฝึกสายตา การดูเกม แล้วใช้มือ กดทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ สมองก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตไปในทางปัญญาความคิดความอ่าน เป็นสมองที่สั้นๆ รู้แค่เกม รู้แค่การละเล่นเกมต่างๆเท่านั้น อันนี้เล่นทั่วๆไป ตามชนบท ผู้ที่มิได้ไปศึกษา ตำรับตำรา ในโรงเรียนเท่าที่ควร แต่ผู้ที่ศึกษา เช่นมหนึ่งมสองมสามไปจนถึงมปลายขึ้นปริญญา อันนั้นเขาก็เล่นศึกษา ไปในทางปัญญาอีกรูปแบบหนึ่ง เช่นฝึกหัด ที่อาจารย์ได้สั่งได้สอน จะเป็นคำนวณคณิตศาสตร์ รัฐศาสตร์ วางแผนคิดแปลน ตึกอารามบ้านช่อง หรือถนนหนทาง อันนั้นก็ถือว่า เป็นเทคนิคในการวิชาของเขาไปแล้ว แต่ว่าชาวบ้านบ้าน ที่ไม่ได้ศึกษาสูง จะเล่นเกม ที่เขาส่งมาให้เล่นเท่านั้น บางครั้งก็ติด โดยที่ไม่ห่วงงานห่วงการ สำหรับผู้ที่ ใช้เวลากะเวลา ว่าเวลานี้ ควรจะเล่นเกมสองชั่วโมง เวลานี้ควรจะลุก ไปประกอบสัมมาอาชีพ การงานเพื่อหาเลี้ยงชีพตนและครอบครัว อันนี้ก็ไม่มีปัญหา แต่ผู้ที่แบ่งเวลาไม่เป็น เล่นหามรุ่งหามค่ำ บางครั้งก็เสีย ชีวิตนาเน็ตก็มี เพราะข่าวก็ออกมาให้เห็นอยู่เป็นประจำ บางครั้งเล่นมากๆ ประสาทเบอร์ บางครั้งเดิน โดยที่ว่าตัวเองนี่ เป็นผู้วิเศษ ออกไปเดินตามถนนหนทาง แม้แต่มีตึกรามบ้านช่อง ที่ขวางจะขึ้นตึก แล้วกระโดดมา ว่าเราเป็นผู้วิเศษ ทำแบบเกมนั่นเอง ผลสุดท้าย ต้องเสียชีวิต เอามาเผาแถวนี้ เป็นผู้ที่เล่นเกม เคยมาพบปะกับอาตมา ร่างกายเขาผอม ถามพ่อเขาว่าทำไมผอมจัง บอกเขาติดเกม บางทีไม่ยอมกินข้าวกินน้ำ เล่นทั้งวัน ผลสุดท้าย ก็เสียชีวิต โดยที่ประสาทหลอน เพราะเล่นเกมมาก เลยกระโดดตึกตาย ดังนั้นคนที่หลงในการละเล่น จะเต้นรำเล่นเกม กินเหล้า เอตโรชาวบ้านเขา ก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่ เล่นอะไรก็ให้มันมีผลมีประโยชน์ ให้มันมีสติปัญญาเกิดกับตัวเอง ไว้บ้างจะดี ดังที่อาตมาภาพ ได้กล่าวณเบื้องต้นนั้นว่า อันการเล่นเต้นรำทำเหมือนบ้า บางแก้ผ้าอย่างเยาะหัวเราะรา ทำเหมือนเด็กทารกหกเดือนกว่า บางครั้งหาเคาะการะมังเสียงดังลั่น ได้ชี้แจงแสดงมาพอสมควรแก่เวลา ขอเจริญพร